คนแม่งเยอะเหมือนกันเลย
ทำไมเขาไม่ใช้เราวะ
มึงเชื่อกูอันนั้นน่ะเหมาะสุดละ มึงเชื่อสิ
มิโซะมิโซะซ่าอ่ะ
เอ็ม150หรือเปล่า
เขาเขียนมิโซะเอ๋
อ๋อ
คือเขาเขียนจะทำให้รู้ว่าเป็นมิโซะเห็นไหมล่ะ
อ๋อโอเค มิโซะ
แต่จริงมันเป็นM150
อ๋อ
คุณดู อะไรคนเกินร้อยเชียร์เกินร้อย
ครับผมเฮ้ยดังกว่านี้อีก
แล้วขอ
ขอดังกว่านี้อีกทีได้ไหมเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ไม่เก็บเสียงไม่เชียร์มั้งไงไอ้เหี้ย
น้ำกันใหม่ๆแล้วสดกันตรงนี้เลย ที่คุณกำลัง ลงในค่ะให้คุณโพสต์ภาพลงไปในเฟซบุ๊กการเตะฟุตบอลนะคะถ้าลูกค้าเตะเข้าเนาะ
อันนี้คืออะไรสแกน
add ไลน์ add ไลน์
add ไลน์ครับแล้วได้ add ไลน์
ไทยดิไทยเปย์นี้เนาะ
ขอยแก้วขอยแก้ว
เกล็ดหิมะก็ต้องเอาเกล็ดหิมะใช่ป่ะ
ใจเกินร้อยกับเอ็มร้อย3ตัวนะคะคุณพี่คะ
เอาเติมแต้มเติมแต้มเขาเติมแต้มด้วย
มีในส่วนของ
โอ้มากครับ
M150
อ๋อได้ได้แต้มเนี่ย
อ๋อในแต้ม
ไปใช้ชีวิตให้เกินร้อยเขาบอกนะ
ครับ ครับ
ครับผมตรงกลางครับตรงกลาง
ตรงกลางตรงกลางครับ
อ๋อนี่ไทยทศนี่
อ๋อ
เอามือกองออกไหมล่ะ
เฮ้ยดีแล้วอยู่ดีแล้วตรงนั้น
เอามือกองออกมือกีตาร์ออกไหมหรือไง
เฮ้ยมือกลองเนี่ยเหมือนไม่เหมาะเลยไม่เหมาะกับเราเลย เราไม่ควรไปอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวขอพัดพี่ได้ป่ะ
ขอพัดอันนะครับ ขออีกอันนะพี่
รสชาติดั้งเดิมเนี่ย อ๋อโหลดฟรีนี่เพลงอ๋อโหลดเพลง
อ๋อโหลดเพลงชูกำลังฟรี
จริงไหมเนี่ยเพลงอะไรอ่ะ
อ๋อเป็นเพลงใจเกินร้อยของไทยทศมิตรครับ
เฮ้ยรับฟรีไหนวะสแกนได้
อ๋อ แล้วโหลดฟรีรับฟรี
แล้วเดี๋ยวตั้งเป็นเสียงล้อสายเลยไหมครับ
นี่
ตั้งเป็นเสียงว่าสายได้เลยนะ
อร่อยพี่
นี่ โหลดเพลงยังโหลดเพลงฟรีนะเพลงไทยทศ
โหลดเพลงยังอ่ะเฮ้ยมีโหลดเพลงเลยอ่ะไทยทศนะ
เพราะว่าในช่วงหน้าค่ะ6 โมงเย็น
ตอนนี้ได้ข่าวว่ามีเดี๋ยววันนี้น่าจะมี คุณตูเต้กับเทพปาล์ม
ให้ปาล์ม3 บาท 5 บาท
เมื่อกี้จะบอกปาล์ม350 3 บาท 5 บาท
ครับ
ตอนนี้เดี๋ยวรอท่านปาล์มเดี๋ยวรอท่านปาล์ม
ได้
ยอด
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยนี่มันเหมือนงานเลี้ยงรุ่นเลยเหี้ย
พี่ปาล์ม350ครับ
3 บาท 5 บาท
มาครับอ่ะเฮ้ยยัดเคมีเสื้อบิ๊กแอสด้วย
ไม่ใช่พี่แท็ก
เนี่ยเราไปติดเล่นไง
เฮ้ยเขากำลังทำอัลบั้มใหม่
ทำไปแล้ว
เผ็ดมากจริงไหมเนี่ย กี่เพลง
ลอนช์มาแล้วครับผมตอนนี้ 5เพลงครับ
5 เพลงครับ
5 เพลง
เพิ่งปล่อยไปเมื่อวาน
เพลงที่เป็นตัวชูโรงชื่อเพลงอะไร
เพลงสองคำคนอครับ
เท่ากับเธอชื่อเพลงเพลงช้า
เป็นเพลงรักครับลองฟังดู
ไอชื่อเพลงไอเอาหมาหน้าวัดอะไรชื่อเพลงอะไรนะ
ไม่ใช่อันนั้นเป็นเพลงอีกเพลงหนึ่ง
ไม่ใช่
อ๋อ
อีกอัลบั้มหนึ่งยังไม่ทำอะอัลบั้ม
อันนี้อยู่ค่ายอะไรอาเจกอากู
อะไรยนต์หรือเปล่าเนี่ย ตะปาม
แล้วจะออกอากาศเมื่อไหร่
จริงๆเมื่อไหร่เนี่ย
ไม่เมื่อไหร่
เขาเรียกว่าลงเขาเรียกว่าลงสตรีมมิ่งครับไม่ใช่ออกอากาศ
เมื่อไหร่ได้ทำงานเนี่ย
สตรีมมิ่ง
โอ้โหหลุดมาจากยุคไหนเนี่ยมืออาชีพจริงวะเนี่ยวันนี้ก็นานๆรับงานอย่างนี้ทีนะฮะมีพี่ตูเต้มีพี่ปาล์มนะค
สบาย
นำเรายืนเฉยๆเดี๋ยวไอพี่เขาส่งมาอย่างเดียวอันนี้เราทำงานยังพี่
นั่นดิภูมิใจชิบหายมีหน้าตัวเองบนเสื้อไอ้เหี้ย
เออ
สองคนนี่ไง
กินข้าวยังพี่
ยังเลยว่ะ
เอาป่ะ
ไม่แต่พี่กินเอ็มร้อยอยู่แล้วพี่กินเอ็มร้อยตลอดเลย2 เดือนอ่ะ
ถึงว่าทำงานเยอะ
นี่ดูเขามืออาชีพแล้ว
มืออาชีพ
เดียวรู้เลย
นี่เขามืออาชีพมืออาชีพสองคนนี้เนี่ย
มืออาชีพมืออาชีพ
ปล่อยตัวเดี๋ยวให้ละกัน
ปล่อยตัวแล้วเขาจะปล่อยตัวเขาที่เลยสบายมีพี่ปาล์มตูเต้จบ
น้องผักบุ้งอ่ะ
M150 สวัสดีค่ะ ใครที่กำลังชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านอยู่นะพี่ขาวตอนนี้แขกสุดพิเศษสุดเอเลยนะคะ เดี๋ยว
เชียร์
น่าจะตึก 7-8 ชั้นนะ
โอ้โห
ตึกแรกเป็นไง
ตึกแรกมีน้ำไม่ถึงกันไม่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนมาตรงนี้เติมพลังด้วย M150 หน่อยทุกคนคนละขวดไปเลย
สดชื่น
เนี่ยเต็ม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 
1 2 3
โอ้กิจกรรมพูดไม่ทันเขาอะ มา
ถ่ายรูปด้วยนะ
มาครับ ครับ
เดี๋ยวถ่ายด้วยได้ไหม
ครับผม
ถ่ายสัมภาษณ์ด้วยนิดนึง
ปกติเวลาเจอเธอได้นัวบ้างไหม
ก็ลองถามลูกพี่คุณเนี่ย
พวกคุณเนี่ยที่เวียดนามหายไปไหนมา
ผมติดตามพวกเขาไออัลบั้มเขาอยู่แล้ว
อัลบั้ม
มีชื่ออะไรฮะ
ไปขายอยู่บนแผง
อ๋อแผงเทป
แผงผัก
ลากกูมาฆ่าเหมือนเดิม มาสัมภาษณ์กูแท้ๆพวกมึงมาฆ่ากูไปครับเชียร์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 
ไอสัตว์วอร์มเป็นตะกร้อเลย
เชียร์ไทยให้ใหญ่เกินร้อย เป็นไง
มึงนี่พูดเก่งจริงๆนะ
พูดเก่งนะ เชียร์ให้มันสุดเสียงกับคนเกินร้อยเนี่ยร่วมพลังกลางเสื้อยักษ์ เนี่ยที่พี่ปาเขาบอกลามไปถึงนู่นเนี่ยบางกะปิอ่ะ ใช่ความใหญ่ของมันอ่ะถ่ายรูปหรือวิดีโอแชร์ลงไปอย่าลืมนะ
ครับไม่ลืมครับไม่ลืมนี่
เสื้อสวยนะเนี่ยM150 แฮชแท็กเนี่ยแฮชแท็กเนี่ย มิโซะเชียร์บอลไทยนี่มิโซะมิโซะแบบ
M150
แบบพี่นี่พี่จองกันแล่นมิโซะ โอ้โหท่อนนี้ใส่เพลงนี้นี่เท่าไหร่นะ
เพลงแชมเปี้ยนลีกเรียบร้อยลิขสิทธิ์จับ นี่ครับ เอาอีกอันหนึ่งน้ำสองชั้น โอ้ ถือกระบองด้วยเหรอ
ใช่โอ้โห ปกติถนัดกระบองยามนี่เราได้กระบองไว้ เป็นไม้ตีที่ผมชอบที่สุดในปีนี้เลยนะเนี่ย
โอ้สีก็สดด้วยไง
แล้วสีเขาสดเนี่ยเหลืองแดงนี่ดูคุณดูรองเท้าผมดิ
อ๋อเข้ากับสีเหลืองเลย
ใครมา
นี่ไงเชียร์ไทยกันแล้ว
ไงครับวันนี้สถานการณ์
ขอทัศนคติก่อนเกมสักนิดนึงครับคุณ
เขาเรียก
พ่อบุ๋ม
ทัศนะเฉย
ทัศนคติ ขอทัศนะก่อนเกมทัศนคติ ได้ยิน
คือผมดูจากตัวแล้วเนี่ย เที่ยมีลุ้นว่ะพี่ ได้ลุ้นว่ะเพราะว่าชุดใหญ่อยู่นะเนี่ย
อันนี้ชุดใหญ่นะชุดใหญ่
ชุดใหญ่อยู่ใช่ไหม รอเลยครับตอนนี้รออย่างเดียว
คุณคาดว่าเท่าไหร่สกอร์แบบคร่าวๆตามดูจากรูปร่าง
เชี่ยผมไม่คิด
และในบ้านเรานะในบ้านเรา
รูปร่างของเขาอ่ะมันจะโหด มากขนาดนี้แล้วเนี่ยผมขอตั้งไว้ก่อนที่2ลูกได้ไหม
2 เมล็ด2 เมล็ด2 เมล็ดมีผมขอ3 เม็ดใช่ไหม3 เม็ดได้ไหมอุ่นใจหน่อย
ได้ครับได้ๆขอ150ลูกได้ไหม
3 เม็ดได้เชียร์หนุก 150
ขอ150ลูกก่อน
ๆเป็นไปได้นะ
ไซส์อะไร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 ไซส์ M ไหม
150ลูกอันนี้เป็นไปได้
เป็นไปได้
ไทย
ตามนี้
ใช่ครับไทยเราอาจจะยิงไต้หวันวันนี้150ต่อ5แล้วกัน
ต่อ5
หรือ150ต่อ0ก็ได้
ครับ
ยังไงก็ได้ไม่เหลือเลข1เลข0เลข5แน่
เชียร์ไทยเกินร้อย
ใช่ครับ
ตามสโลแกนเลยครับ
ชัวร์ผมยายชัวร์แน่
ไปครับเดี๋ยวส่งกลับไปที่ห้องส่งเลยนะครับโอเคครับ
ผม ส่งไปที่ห้องส่งฮะ
ใครอ่ะ ไอ้โจนาธานไง
เขาถามณัฐพงษ์สายหรือยัง
ขอตายแล้ว
ต้อนรับทุกคนเข้าสู่สแตนของ M150 นะครับคนเกินร้อยเชียร์เกินร้อยขอเสียงแฟน M150 หน่อย ใครอยากได้เสื้อตัวนี้นะครับก็ลงภาพอัพโหลดภาพแล้วก็อย่าลืมใส่แฮชแท็กเชียร์ไทยให้ใหญ่เกินร้อยแล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้เสื้อเป็นของตัวเองไปนะครับผมให้อ้นกับอีฟยืนโชว์หน่อยโอเคโอเคเอาปากกายืนโชว์หน่อยแล้วขอเสียงแฟนทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่ง
ไม่จากสีเงินใช่ป่ะ
จากสี เหลืองกับสีแดงอะสิเนี่ยไม่มีใครใส่เลย ไปดักอยู่ได้สองสีว่าเราเลยอ๋อเราใส่สีขาว
สีขาวครับ
เอาละครับเดี๋ยวเรารอชมเกมครับเป็นครึ่งๆไปนะครับเมื่อกี้เป็นการเขาเรียกว่า เสื้อยักษ์เสื้อยักษ์ถ้าใครเห็นตอนถ่ายทอดสดเนี่ยชัวร์
ครับ
ตอนแรกเราจะเอาโดรนเพื่อบินเพื่อจะเก็บภาพตรงนี้นายกสมาคมบอกไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาแล้ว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 มา
เกือบครับ
ดูทรงดีดูทรงดีครับวันนี้ทรงดีทรงดี
เมื่อกี้เกือบ เกือบยังไง15 นาทีแรกเรามาแน่เม็ดหนึ่งนะครับผมอีกเม็ดเดี๋ยวให้เด็กมาส่ง
ครับ
นะครับเดี๋ยวไปหยิบตรงพงหญ้า
เอาจากซอยบ้านมึงมาวะ
โอ้ยเหี้ยตัวแม่งเหนียวมากเลย
ไอ้เหี้ยลูกโป่งแม่งติดได้อะ
เหี้ยลูกโป่งแม่งติดหน้า <laughs> คิดดูดิ
เฮ้ย
คือตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ประเมินแล้วว่าลูกเกม5 นาทีแรกเนี่ยได้แน่ลูกหนึ่งแต่พอ20
ครับ
นาทีมาไม่ได้เนี่ยทีเนี้ย
เพราะว่าเขารับต่ำแล้วเราอะแพ้ทางบอลแบบนี้
ใช่
ก็ลงไปแพ็คหมดเลยนะแทบทั้งทีมเลยนะ
ใช่
ก็เขามาในนามรถบัสอ่ะอันเนี้ย
อันนี้ผมว่าหนักกว่ารถบัสอีกอันเนี้ย
<laughs> รถขายจักรยานมอเตอร์ไซค์มาหมดอันนี้
เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกหลุดเลยทีนี้
<laughs> จอดนิ่งๆเลย
รอลุ้นรอลุ้นไปก่อนรอลุ้นก่อน
ตัวตกมันไม่ดี
เบิ้ลทำไมอ่ะมาแล้ว
ตีแบบคอมเมนต์
คนไม่หนุก ตัวคนไม่หนุกเพิ่มโน้ตได้ไหม
ไปมาเลย
ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ยังอะไอ้ที่30ที่กูพูดไว้ขอลูกเดียวพอ
ขอทัศนะจากบิ๊กโจ๊กหน่อยฮะ
ที่ตอนนี้ถ้าสับฟุตบอลนี้เขาเรียก
บิ๊กโจ๊ก กรมตำรวจเป็นไงครับบิ๊กโจ๊ก
ฟุตบอลนี้เขาเรียกว่า
ไม่จะบิ๊กโจ๊ก
one way นะทีนี้ one way เลยนะ
บุกอย่างเดียวแต่ทำอะไรไม่ได้
ทางเดียวเลยนะแต่แค่แบบยังไม่คมยังไม่
เฮ้ยพี่ไอ้บุกอย่างเงี้ยถ้าเขาสวนตูมมาเราเอาคืนยากเลยนะ
เอางี้ตอนนี้เรานั่งรอปลาเผาอย่างเดียว
ปลาเผาสองตัวเอามาเลยสองตัว
เพราะว่า ตอนนี้เอามาเลยขอตัวที่เป็นยัดตะไคร้เยอะๆไอ้นี่ก็ติดสมุนไพรสายโบราณ
อ๋อติดสมุนไพรอย่างเงี้ย
Sebab aku
จริง
no
ไม่อยู่ โอ้โห
ปัดนี่
เฮ้ย 3-0 พอได้ 3-0 พอได้
30พอได้
15-0 อีฟบอก
15-0รวมกันเป็น 150
ไปแล้ว
ตอนนี้ฟ้ากำลังพิโรธนะครับให้ไต้หวันนั้นกลัวเรานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านเรานั้นถือว่าศักดิ์สิทธิ์มาก ตอนนี้ฝนตกเพื่อให้ไต้หวันกลัว
ครับ
แล้วเราจะบุกอีกได้อีก2ลูก
แล้วเมืองแม่งฝนตกทุกวัน
เมือง
แม่งเหมือนแม่งชอบเราอ่ะจะแย่
คือตอนนี้ถ้าฝนตกอ่ะเขาบอกว่าเฮ้ยถ้าตกแรงอ่ะกลัว footage พังอะไรพังเขาบอกว่าพวกพี่กลับบ้านได้ก่อนเลยผมบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรถ้าทุกคนลุกอ่ะเดี๋ยวพวกผมนั่ง
ให้เรากลับได้เลย ได้
พวกผมนั่งอยู่เพราะว่าถ้าใจเราเกินร้อยอ่ะมันไม่มีอะไร
ใครจะกลับไปก็ได้แต่ใจผมเกินร้อยอยู่
ใจผมเกินร้อยผมนั่งอยู่เนี้ยแหละ
ใจผม150
เนี่ยเดี๋ยวผมนั่งเอาไอ้นี่บังก็ได้เปียกไม่เป็นไร
แต่ได้ใจได้ใจ
อย่าให้
ให้แม่งเป็นไข้ให้แม่งเป็นอยู่โรงพยาบาลก็ได้แต่รบกวนช่วยโทรมาหาผมหน่อย <laughs> ด้วยที่เรากินM150มาแล้วถ้าฝนตกนอกจากพายุหอบเราไปอ่ะเราถึงจะลุกอ่ะพายุตอร์ปิโดด้วยนะ
เอาอีกขวดไหมเดี๋ยวพี่สั่งเขาไว้
โอ้ไม่ไหวแล้วใจสั่นไปหมดแล้ว <laughs> คือมันดีแหละแต่หมายถึงว่าตอนเนี้ย
กินเยอะกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ขายแต่ตอนเย็นกินไม่รู้กี่อึ่งแล้วนะ
สถานการณ์เข้าทางแล้ว
เฮ้ยวิกฤตเว้ยเปลี่ยนเลยเว้ยเปลี่ยนเลยเว้ย
โกไต้หวันนะครับ
เปลี่ยนแล้ว
ตอนนี้เปลี่ยนออกไปแล้วแล้วเสื้อเหลืองๆที่วิ่งมากรรมการไปเป็นโกทางไต้หวันนะครับ
ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อนนะนี่อะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
นี่ใครเบบี้นู่น
อ๋อไหนไหนไหน
ใครเบบี้ ไปแล้ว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จบครับ
2 เมตรครับสถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับคุณ2 เมตรครับ
มึนอยู่เลยตอนนี้ยังมึนอยู่เลย
ตอนนี้มึนครับเพราะว่าโดนทางด้านไต้หวันนะครับผม
ถือว่าจากสถานการณ์ก็บวกนะ
บวก
เพราะคะแนนมันเท่าๆกันอยู่ ต้องไปลุ้น2นัดที่เหลือถ้าชนะหมดก็มีสิทธิ์
นี่ครับคนเกินร้อยเชียร์เกินร้อยนะครับขอบคุณ110ครับผมคนเกินร้อยชีวิตไม่ได้มีแค่งานนะครับผมออกไปเที่ยวดูคอนเสิร์ตบ้างดูบอลลงบอลอะไรก็ว่าไปนะครับผมคนเกินร้อยครับมาเชียร์ทีมไทยให้ใหญ่เกินร้อยทุกแมตช์นะครับผมมีแมตช์ไหนก็ไป
ครับ
สปอนเซอร์นี่ Official Main Sponsor คุณเห็นไหมเนี่ยตรงหน้าอกผมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงหน้าอกเนี่ย main sponsor เนี่ยเขาเป็น main sponsor พี่ เต็มร้อยคนเกินร้อยต้องเชียร์เกินร้อยครับผม แล้วก็อีกอันหนึ่งครับผมในเพจช้างศึกเหรอ
ใช่
นะครับผมลุ้นรับเสื้อเชียร์เกินร้อยที่มีใบหน้าตนเองครับกำลังเชียร์อยู่
ตามเช็คดูพรุ่งนี้ได้เลย
แบบ limited ไม่แน่พรุ่งนี้พี่อาจจะได้เสื้อตัวนี้นะจะนั่งใกล้ผมเลย
ตามเพจช้างศึกครับเพจช้างศึก
เอ้าขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณจริงๆครับสำหรับที่ชวนเรามาเชียร์เราก็ล่ำลากันด้วยเดี๋ยวพาเขาไปกินปลาเผาก่อนนะครับ ตอนนี้ปลาช่อนสำลักตะไคร้
ไป
ตกลงมาเผาหรือว่า
ไปปลาเผามันเป็นปลาช่อนเผา
ไป ขอเสื้อหน่อย ขอเสื้อหน่อย